สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ขอขอบคุณทุกการติดตามค่ะ การกดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ คอมเมนต์ที่เข้ามาเป็นพลังใจรับพลังงานบวกๆในทุกๆวัน ขอเป็นสื่อกลางและพลังส่งพลังงานให้กับทุกๆคนนะคะ แล้วก็เป็น guideline ให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเสมอนะคะ ใครอยากที่จะ support ทางช่องนะคะ ก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะเปิดไพ่ส่วนตัวนะคะ เช็คพลังงานส่วนตัวความรักความสัมพันธ์ twin flame twin soul นะคะ หรือว่าต้องการที่จะตัดสินใจอะไรในชีวิต add ไลน์ด้านล่างนี้เข้ามานะคะ เปิดรับครั้งสุดท้ายนะคะ ถึงวันที่ ห้า มิถุนายนนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าครบจำนวนจำกัดแล้วก็จะลบนะคะไลน์ข้างล่างนี้ออกนะคะ เรามาเช็คพลังงานความรักรักแท้ของคุณกันใครที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ การเปลี่ยนผ่านนะคะ ความสัมพันธ์ การเดินหน้าในความสัมพันธ์ใครรอคุณอยู่นะคะ หัวใจที่รู้สึกว่าโหยหา แล้วก็รอคอยที่จะเข้ามาเป็นความรักของคุณนะคะ ทำสมาธิหลับตาลงกับไพ่ Oracle Card สองสำรับนี้นะคะ เรามาดูซิว่าคนที่รอคุณอยู่ความรักของคุณที่จะเกิดขึ้นนะคะ พลังงานของรักแท้คนคนนั้นเขาหรือเธอนะคะกำลังรอคุณอยู่ด้วยหัวใจแล้วก็ความรู้สึกที่บริสุทธิ์มากๆเลยนะคะ รู้สึกแล้วก็สัมผัสได้ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณกำลังรอคอยใครสักคนหนึ่ง และคุณกำลังที่จะเอ๊ะนะคะ ไม่รู้ว่าจะเปิดทางอย่างไรดี มีสองเส้นทางเท่านั้น การเปลี่ยนตัวเอง เพื่อตัวเราเองสร้างพลังงานความสุขกับตัวเรา ออกไปหาสิ่งใหม่ๆ adventure ใหม่ๆนะคะ contact ใหม่ๆ connection ใหม่ๆ หรือว่าการได้เปิดแอปพลิเคชัน หรือว่า on เว็บไซต์นั่นเองนะคะ และเราจะต้อง ไม่สูญเสียนะคะ ความเป็นตัวเองไม่ไม่ใช้ความรู้สึกที่เข้าหามากเกินไปนะคะ เล่นแอปหรือว่าอะไรเนี่ยอย่างระมัดระวัง แล้วก็ดูด้วยหลักและก็เหตุผลทุกอย่างนะคะ ก่อนที่จะเจอคนที่ใช่ มันจะต้องเจอคนที่ไม่ดีหรือว่าสแกมเมอร์เข้ามาอยู่แล้ว และเขาก็รู้ด้วยว่าคุณ user เก่าหรือว่า user ใหม่นะคะ ทำสมาธิหลับตาลงนึกถึงความรักนะคะ ที่คุณรอคอยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรักแท้หรือว่าถ้าคุณมีสเปคมี list อยู่แล้ว หรือพลังงาน energy จิตวิญญาณของคุณกำลังรู้สึกสื่ออะไรบางสิ่งบางอย่างกับไพ่ Oracle Card แล้วก็พลังงานในคลิปนี้ค่ะ ถ้าอยากที่จะ ทำสมาธิก็หยุดไปก่อนได้นะคะ หลับตาลงสูดลมหายใจเข้าออกนะคะ ปลอดปล่อยปลดปล่อยนะคะจิตใจให้ว่างเปล่านะคะ กับตัวเราเองนะคะ เรามาดูกันว่าพลังงานความรักที่จะเปลี่ยนถ่ายนะคะ ความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ใครบางคนที่รอคุณอยู่ เป็นอย่างไรนะคะ ขอพลังงานรักแท้ของทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ จิตวิญญาณที่คุณดึงดูดนะคะ ใครที่เข้ามารับชม พลังงานของคุณเป็นอย่างไร รักแท้ที่คุณรอคอย เขาคนนั้นเป็นอย่างไร เรามาดูกันค่ะ The Garden Sexuality นะคะ สวยงามมากๆเลย พลังงานความรักรักแท้เขาหรือเธอคนนั้นที่กำลังรอคอยคุณ นะคะ สวยงามมากๆเลย Abundance นะคะ ความอุดมสมบูรณ์ ความสุข เห็นไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวตนของคุณนะคะ ตอนนี้สัญญาณรักแท้คุณพร้อมที่จะพบเจอสิ่งที่วิเศษที่สุดในตัวตนของคุณคุณเอง ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังกำลังรออะไรอยู่นะคะ คุณเป็นคนที่ดึงดูดทั้งธรรมชาติความรักความสัมพันธ์เข้ามาจากความรู้สึกภายในจิตใจของคุณ และเขาคนนั้นไม่ได้อยู่ไกลจากคุณเลย อยู่ภายในจิตใจและความรู้สึกที่คุณกำลัง control กับความรู้สึกของตัวเองที่คุณกำลังดึงดูดบางสิ่งบางอย่างเข้ามาด้วยความสุขของตัวตนของคุณ เมื่อไหร่ที่คุณเป็นคนที่มีความสุขกับตัวเองออกไปหา energy ใหม่ๆ adventure ใหม่ๆ หรือว่าอยู่กับธรรมชาติ หรืออยู่กับความสงบสุขของตัวเองนะคะ คุณกำลังดึงดูดเขาเข้ามาอย่างความสงบสุขเป็นรักแรกพบเช่นกันนะคะ เขาคนนั้นมี energy พลังงานของความเป็นธรรมชาตินะคะ ขับเคลื่อนด้วยความเซ็กซี่ และก็ความมีเสน่ห์มากๆ พร้อมทั้งความอุดมสมบูรณ์ความ abundance ในชีวิตที่จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่ามีความพรั่งพร้อมในทุกๆด้าน มีศีลและความเท่าเทียมในความคิด แล้วก็ เขาเรียกว่าความคิดแล้วก็วิสัยทัศน์นะคะ ไปทางเดียวกัน มาเติมเต็มความรู้สึกความอุดมสมบูรณ์ในตัวตนของคุณ อย่างที่คุณไม่เคยได้รู้สึกมาก่อนนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าสัญญาณหรือว่า sixth sense บางสิ่งบางอย่างในตัวตนของคุณเอง กำลังนำพาให้คุณได้ก้าวเข้าไปสู่นะคะ ธรรมชาติหรือว่าสถานที่ที่คุณอยากที่จะไป อยากที่จะรอคอย คุณกำลังเชื่อมโยงกับพลังงานนะคะ ความเซ็กซี่ในตัวตนของคุณ แล้วคุณก็จะรู้สึกถึงความเซ็กซี่ในตัวตนของเขาเช่นกันในระหว่างที่คุณได้พบเจอหรือว่าออกเดทกับเขานั่นเองนะคะ คุณเป็นคนที่มีคุณค่าในตัวตนของตัวเอง แล้วก็มีเสน่ห์มากๆ คุณสามารถเลือกที่จะโสดก็ได้ หรือว่าเลือกที่จะเจอใครก็ได้นะคะ อายุเป็นเพียงตัวเลข ถ้ารู้สึกว่ากำลังเปิดใจนะคะ ยิ่งวัยที่แบบแหมสี่สิบอัพถึง สี่สิบ ปลายๆ มันจะรู้สึกว่ามีความเซ็กซี่ แล้วมีความ คือมันอยู่ในช่วงวัยที่พอดีในช่วงสมัยนี้นะคะ ถ้าเป็นสมัยก่อนที่ย้อนไปก็จะรู้สึกว่า อายุเยอะแล้วแม่ดูแก่ดูนู่นนี่เหลือเกินนะคะ แต่สมัยนี้นะคะ อายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆนะคะ และ มันก็ดูอ่อนวัยแล้วก็สมวัยมากขึ้นด้วย ด้วยเรื่องของความรู้เทคโนโลยีอะไรต่างๆนานาเข้ามามากมายนะคะ แล้วก็การได้พัฒนาไปต่างๆในชีวิตของตัวเราเอง เพราะฉะนั้นช่วงในวัย สี่สิบถึงสี่สิบ ปลายเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบกำลังอยู่ในช่วงเขาเรียกว่ากระดังงารนไฟนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่าอยู่ในช่วงจังหวะชีวิตนี้นะคะ คุณกำลัง เป็นคนที่ต้องตาต้องใจนะคะ กับบุคคลหรือว่าความรักที่กำลังเข้ามาหาคุณมากๆ เพราะว่าคุณมีคุณสมบัติพร้อมในทุกๆด้านนะคะ ที่จะพบเจอความรักคนรักแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ในตัวตนของคุณเองนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเปิดใจหรือว่ารับพลังงานนั้นเข้ามาหรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะ คุณสามารถสร้างทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวคุณเอง โสดก็ได้นะคะ จะเป็นคนที่เซ็กซี่ก็ได้ จะเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องราวของความรักการงานแล้วก็การเงินก็ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นคู่ชีวิตของคุณที่จะเข้ามาความรักที่คุณกำลังที่จะได้รับส่งผ่านเคลื่อนนะคะ ด้วยความรักโรแมนติกจากตัวคุณเองทั้งนั้น เพราะเขาจะมาทั้งธรรมชาติมาทั้งความเซ็กซี่ มาทั้งความอุดมสมบูรณ์เหมือนกันเท่าคุณเหมือนกัน เหมือนเหมือนกับว่ามีความเท่าเทียมนะคะ ศีลเสมอกันรักเคารพแล้วก็ให้เกียรติกัน มันจะเป็นเรื่องของธรรมชาติของความรู้สึกที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ มันจะเป็นเรื่องของความรู้สึกที่มีความเซ็กซี่แล้วมันจะมาเติมเต็ม นะคะ คือ ความเซ็กซี่ความรู้สึกก็คือเหมือนกับว่า spark แรงดึงดูดถึงกันและกันนะคะ การเติมเต็มในเรื่องของสิ่งรอบตัวไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือว่าคู่ชีวิตนะคะ ที่เข้ามาทำให้คุณและเขามีความอุดมสมบูรณ์ มีความสุข หรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์ในแบบที่สไต่ step ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ step by step นั่นเอง เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นว่าคุณจะพบเจอกับความรักที่มีความสุขแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์มากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะ รักแท้เขาคนนั้นที่รอคุณอยู่นะคะ พลังงานของ True Love ที่กำลังเข้ามาหาคุณค่ะ เร็วๆนี้ขอให้เร็วๆนี้เลยนะคะ The Garden The Gardener นะคะ บอกแล้วว่านี่คือสิ่งที่คุณรอคอยนะคะ พูดไปหมดแล้ว สามสำรับ อ่า สามใบด้านบนนะคะ เขาคนนั้นที่รอคุณอยู่นะคะ เปรียบเสมือน energy พลังงานตัวตนของคุณเลยทีเดียว ไม่มีอะไรที่คุณรู้สึกว่าไขว่คว้าไม่ได้ ไม่มีอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณ คุณทำไม่ได้หรือว่าคุณจูนคุณเชื่อมโยงไม่ได้นะคะ นี่คือคุณและเขาหรือเขาหรือคุณก็ได้นะคะ เพราะเป็นพลังงานของมันคุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ โซเมท ความ abundance คู่ชีวิตเนื้อคู่แท้ๆของคุณกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ เขาจะทำให้ชีวิตความรักของคุณเปลี่ยนผ่านจากความรู้สึกที่มันคุ้มค่ากับการรอคอยมากๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณกำลังมีความสุขกับตัวเอง ดึงดูดกับตัวเอง คุณสะท้อนถึงความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังที่จะได้รับกับบุคคลคนนั้น เพราะเขาคนนั้นเป็นคนที่สมถะ เชื่อมั่นในตัวเอง สบายๆมากๆ คือคุณกับเขามี energy เหมือนกันนะคะบอกแล้ว รักธรรมชาติก็รักธรรมชาติเหมือนกัน มีชีวิตที่อิสระก็อยากมีชีวิตที่อิสระเหมือนกัน มีอะไรที่คล้ายกันเท่าเทียมกันทั้งศีลเสมอกันทั้งทัศนคติทั้งความคิดทุกสิ่งทุกอย่างมันคลิกแล้วมันลงตัวเพราะว่าเป็น soulmate ที่เป็นรักแรกพบและเป็นความอุดมสมบูรณ์นะคะในเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่ดีมากๆและจงเชื่อว่าคุณกำลังที่จะสะท้อนบางสิ่งบางอย่างของตัวเองเข้าสู่ความสะท้อนถึงเขาที่เขากำลังที่จะได้รับเหมือนกันเพราะฉะนั้นความรักที่กำลังก้าวเข้ามาหาคุณเป็นรักแท้ที่เป็น soul connection soulmate จริงๆที่เข้ามาหาคุณเป็น soulmate ที่เป็น soulmate แบบไม่ใช่ toxic หรือว่า soulmate คู่เวรคู่กรรมแบบนั้นแต่เป็น soulmate ของความรักความสัมพันธ์ที่เดินหน้าความสัมพันธ์แบบมีความสุขนะคะเท่าเทียมกันทุกด้านแล้วก็เชื่อใจไว้ใจมีความมั่นคงในศีล เท่ากันทั้งการแสดงออกการกระทำคำพูดระยะทางแล้วก็ระยะเวลานะคะทุกสิ่งทุกอย่างเลยแล้วเป็นอะไรที่ สีสันในชีวิตของคุณอย่างที่คุณไม่เคยได้พบเจอนี่คือ soulmate ของสีสันแห่งความสุขสีสันแห่งความรักที่จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าอะไรที่มันน่าเบื่ออะไรของเขาที่เขาน่าเบื่ออะไรของเขาที่มันจำเจอะค่ะมันจะเป็นสีสันความสุขให้กันและกันนะคะผลัดเปลี่ยนเรื่องของความรู้สึกผลัดเปลี่ยนเรื่องของคำพูดและการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันหล่อหลอมไปในทางเดียวกันนะคะมันอาจจะยังไม่ถึงเวลาที่พบเจอบางครั้งนะคะบางท่านแต่เมื่อถึงเวลาแล้วคุณจะรู้สึกว่ามันเติมเต็มมันอิ่มเอิบมันฟูมันไม่เสียไม่มันไม่สูญเสียความเป็นตัวของตัวเองถ้า เป็นรักแท้และความสัมพันธ์ที่เป็น soulmate ที่สร้างความสุขของกันและกันจริงๆส่งเสริมบุญบารมีของกันและกันนะคะจะไม่ทำให้คุณสูญเสีย ความเป็นตัวเองของคุณเลยถ้าคุณกำลังสูญเสีย ความเป็นตัวของตัวเองนะคะเขาจะแสดงออกทั้งการกระทำคำพูดให้คุณได้เห็นว่า มันจะต้องเป็นแบบนี้มันจะต้องเป็นแบบนี้นะคะและเขาจะรู้สึกว่าส่งเสริมในสิ่งที่คุณกำลังสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองนั้นนะส่งเสริมให้คุณมั่นใจในตัวตนของตัวเองมากขึ้นมั่นใจในการกระทำของคุณมั่นใจในบุคลิกภาพของคุณมั่นใจในสิ่งที่คุณเป็นอยู่นะคะเขาจะส่งเสริมและเขาจะ support เขาจะเห็นความสวยความดีของคุณเขาจะมองว่าคุณเป็นคนที่ perfect นะคะในแบบฉบับและเอกลักษณ์ของตัวคุณเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเป็นตอนนั้นหรือว่าสิ่งที่เขาพูดหรือว่ากระทำแบบนั้นมันจะสะท้อนกลับไปให้คุณรู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้นพอคุณมั่นใจเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นและมีพลังงานแห่งความยิ่งใหญ่ในตัวตนของตัวเองคุณจะรู้สึกว่าอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือว่าอยากที่จะพัฒนาตัวเองมากขึ้นคือมันมันมันมีความสุขอะค่ะพอคนมีความสุขพอคนมีความรักนะคะก็ ก็เหมือนกับกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งกลับไปเป็นวัยใสๆนะคะวัยรุ่นเด็กๆอีกครั้งทำให้รู้สึกว่าเออมันกระชุ่มกระชวยมันกระปี้กระเป๋านะคะอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากที่จะแต่งตัวแบบนี้อยากที่จะรู้สึกไปตรงนู้นตรงนี้คือมันมีพลังงานของอะไรที่รู้สึกว่า ช้า อะไรที่รู้สึกจำเจ อะไรที่รู้สึกว่าธรรมดาธรรมดาเอออะไรก็ได้ ชิวๆแบบนี้ เขากลายกลับมาเป็นทำให้คุณมีสีสันในชีวิตของคุณ จากที่คุณไม่เคยทำอะไร คุณก็จะได้ทำในสิ่งที่คุณแบบ เออ ฉันไม่เคยทำ ฉันลอง ฉันทำแล้วฉันมีความสุขจังเลย ฉันแฮปปี้จังเลย หรือไม่เคยได้ใส่ใจอะไร รู้สึกกลับมาใส่ใจ รู้สึก เออ มันมีความสุขจังเลย มันเปลี่ยนแปลง energy พลังงานในตัวตนของคุณ เพราะฉะนั้นพลังงานแห่งความรัก เป็นพลังงานแห่งความสุขและสวยงามมากๆนะคะ ความรัก สีสัน คือสีสัน คือความรักมันเป็นมันเป็นสิ่งที่สวยงาม และเป็นสิ่งที่ดีถูกไหมคะ แล้วก็ถ้าเรามองความความรักเป็นสิ่งที่สวยงาม เป็นสีสันของชีวิตนะคะ ใครก็ตามที่เข้ามาแล้วทำให้เรารู้สึกว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อตัวเอง แต่เปลี่ยนแปลงเพื่อเขา มันยากมากๆ ยังไงมันก็ยาก เพราะมันไม่ใช่ตัวเรานะคะ แต่ถ้าใครเข้ามาทำให้ชีวิตเรามีสีสันนะคะ แล้วก็เปลี่ยนทั้งความรู้สึกความคิดของเราให้เติมเต็มมากขึ้น นั่นแหละคุณจะมีความสุข แล้วคุณอยากที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างกับตัวเองมากขึ้น อยากที่จะแบบสวยดูดี มีสุขภาพดี สวยสง่านะคะ มีความสุขกับตัวเองอย่างสง่างาม แล้วมีคุณค่ามากๆ กลายเป็นว่ายิงนกนะคะ ได้ นกหลายตัวอะไรประมาณนี้นะคะ สุภาษิต เพราะฉะนั้นสิ่งที่พิเศษที่สุดคือแรงดึงดูดที่คุณกำลังมีตอนนี้ ความรักของคุณกำลังก้าวข้ามผ่านการเปลี่ยนแปลงความรักที่เป็นความรักโซเมตคู่ชีวิตนะคะ คู่ใจคนที่ใช่เข้ามาหาคุณ และสร้างความสุข สร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับคุณนั่นเองนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ขออีกสักสองใบกับพลังงานความรักรักแท้ของเขาคนนั้นที่รอคุณอยู่นะคะ เขาคนนี้มาพร้อมกับ emotional freedom นะคะ เขาคนนี้มาพร้อมแห่งการออกเดทกับคุณ คุณจะรู้สึกว่าการออกเดทครั้งนี้มันเป็นการทำให้คุณรู้สึกมีความมีชีวิตชีวานะคะ มีชีวิตที่สดใส เพราะฉะนั้นใครโสดยกมือขึ้นนะคะ พร้อมที่จะออกไป adventure กับตัวเองหรือยัง พร้อมที่จะ connect นะคะ กับใครหรือยัง make friend หาเพื่อนใหม่ มี connection ใหม่ๆ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ หรือว่า on application หรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในชีวิตของเรานะคะ คุณจะได้ออกเดทกับสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่น่ารักและก็มีเสน่ห์มากๆนะคะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ emotional freedom ความสัมพันธ์อารมณ์ความรู้สึกที่อิสระระหว่างคุณและเขามากๆ คุณจะเจอใครที่เขารู้สึกว่าสามารถที่จะ ตามใจคุณได้ สามารถที่จะปลดปล่อยพลังงานของตัวคุณ คือเขาจะทำงานเขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นตัวตนของคุณ เขาจะทำให้คุณเป็นคนที่จากที่มีขอบเขต จากที่แบบไม่เคยทำ อย่างที่พูดไป จากที่ไม่เคยทำ จากที่รู้สึกว่าปิดกั้นบางสิ่งบางอย่าง ทำให้คุณเปิดใจ ทำให้คุณมีความสุข ทำให้คุณเป็นคนที่ไม่มีขีดจำกัดในเรื่องของการกระทำ อารมณ์ความรู้สึกอยากทำอะไรก็ทำ ทำแล้วรู้สึกมีความสุขมากๆ และเขาก็จะเป็นเหมือนคนที่แบบ เป็นสุภาพบุรุษ เป็นฮีโร่ เป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าภูมิใจเสมอนะคะ เดตติ้งการป้อนบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณทั้งข้อมูลนะคะของเขาทั้งความดีของเขาทั้งการกระทำของเขา ทั้งความรู้สึกของเขาที่ออกมาจากธรรมชาติมากๆเลย เพราะนั้น ความรู้สึกหรือว่าการกระทำมันจะไม่มีการมันจะไม่มีคำว่าพยายามมันจะไม่มีคำว่า ฝืนนะคะมันจะมีเรื่องของธรรมชาติถ้าใครรู้สึกว่า พูดอะไรหรือกระทำอะไรแบบธรรมชาติออกมาจากความรู้สึกจริงๆโดยที่ไม่สร้างโดยที่ไม่เฟกอะไรคุณจะรู้สึกว่าสัมผัสได้ถูกไหมคะตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอกันหรือว่าเวลาที่แต่ละครั้งที่เดทกันพบเจอกันถ้าใครมีอารมณ์ความรู้สึกฝืนนะคะเปลี่ยนไปอารมณ์หรือว่าความ energy บางอย่างที่มันเปลี่ยนมันดาวลงอ่ะคุณก็จะรู้สึกและจับสังเกตได้ว่าเขาผิดปกติถูกปะนั่นแหละคือสัญญาณของความรู้สึกที่มันไม่สามารถที่จะฝืนหรือว่าพยายามได้นะคะแต่ความรักที่เป็นความรักที่เติมเต็มแบบนี้จริงๆนะคะจะทำให้คุณรู้สึกว่าคนนี้เข้ามาคุณจะรู้สึกว่าใช่ตั้งแต่วินาทีแรกที่พบเจอเพราะว่าเคมีตรงกันดึงดูดถึงกันและกันแล้วก็เป็นคู่รักคนรักที่ใช่จริงๆเป็นโซเมทจริงๆคุณจะรู้สึกว่าจำเขาได้จำเขาได้รู้สึกคุ้นเคยอบอุ่นเหมือนได้กลับบ้านเหมือนฉันเจอแล้วคนที่เข้ามาทำให้ชีวิตของฉันมีความอุดมสมบูรณ์ความสุขเห็นอนาคตระหว่างคุณและเขาเห็นความสัมพันธ์ที่มันเข้มแข็งแล้วก็หนักแน่นและเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างมีพื้นที่ให้กับตัวเอง ต่างคนต่างมีพื้นที่ให้กันและกันให้เกียรติซึ่งกันและกันและก็เคารพให้กันและกันนะคะถ้าคุณมองความรักความสัมพันธ์แบบเซ็กซี่มีเสน่ห์แล้วก็มีคุณค่าในตัวตนของตัวเองคุณกำลังที่จะสะท้อนสิ่งนั้นที่คุณกำลังที่จะได้รับค่ะนี่คือสิ่งที่ดีงามมากๆเพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่ากำลังเดทกับใครอยู่นะกำลังคุยกับใครอยู่นะคะคุยและเดทไปก่อนเดี๋ยวคุณจะได้เห็นการกระทำหรือว่าการแสดงออกบางสิ่งบางอย่างที่มันใช่หรือไม่ใช่หลังจากนั้นถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะเรากำลังที่จะชอบเขาไปแล้วแล้วแล้วมันมีสัญญาณบางสิ่งบางอย่างที่ว่ามันใช่มันมันมันไม่ใช่บ้าง ตัดออกมา เบรกไว้เก็บไว้ก่อนแล้วก็ไปเดทไปคุยกับคนอื่นก่อนนะคะเพราะว่าเราจะต้อง protect ปกป้องหัวใจความรู้สึกของตัวเราเองสัญสัญชาตญาณแรกของเราอะค่ะเชื่อถือได้ถ้ามันรู้สึกว่ามันต้องเบรกนิ่งเบรกไว้ก่อนเราอย่าเพิ่งแบบ มันต้องใช่สิมันต้องใช่เราอย่าฝืนความรู้สึกของตัวเองเมื่อเราฝืนเมื่อไหร่แล้วก็แล้วเรารู้สึกว่าพยายามคว้าแล้วเขาเกิดมาเอ่อคุยกับเราแล้วรู้สึกความสัมพันธ์มันไปเราจะเจ็บและเสียใจนะคะเพราะฉะนั้นปล่อยให้ความสัมพันธ์เป็นเรื่องของธรรมชาติและความรู้สึกที่มันออกมาจากความรู้สึกจริงๆเพราะคุณจะเจอคนที่ใช่ยังไงมันก็จะไม่ยากมันจะง่ายคนที่ใช่การกระทำคำพูดระยะทางระยะเวลามันจะง่ายมันจะเห็นอะไรบางสิ่งอย่างที่ชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้นนะคะด้วยทั้งอารมณ์แล้วก็การกระทำนะคะที่จะแสดงออกเพราะฉะนั้นความรักความโรแมนติกรอคุณอยู่มากๆเลยแล้วก็สวยงามมากๆนะคะ รอคอยการก้าวเปลี่ยนผ่านชีวิตรักที่ มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ความสุขคู่ชีวิตของคุณที่รอคุณอยู่และเขากำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะถ้าคุณเปิดใจและเปิดทางและเป็นการเข้ามาแบบ ไม่ทันในตั้งตัวด้วยนะคะกับสิ่งที่คุณรอคอย ทีนี้เรามาดูไพ่ Love Oracles นะคะว่า ภาพไหนนะคะที่ผู้อ่านไพ่รู้สึกว่าดึงดูดสายตามากที่สุดนะคะเดี๋ยวจะเอาขึ้นมานะคะดู wording ด้านหลังนะคะ ใบไหนดีเอ่ยนะคะ อ่ะ ใบนี้รู้สึกจะคว่ำมานะคะ คว่ำมานะคะ ตอนแรกก็เปิดให้ได้แล้วนะคะ เป็นผีเสื้อแล้วก็ดอกไม้สีชมพูนะคะ เป็นการตื่นรู้บางสิ่งบางอย่างในจิตวิญญาณของคุณด้วยนะคะ การตื่นรู้บางสิ่งบางอย่างกับกับตัวเองว่าคุณต้องการอะไร นิยามความรักของตัวเราว่าเราต้องการคนแบบไหนนะคะ นิยามความรักว่าเราต้องการความรักแบบไหน เจอคนที่ใช่ หรืออะไรยังไงนะ ขึ้นอยู่กับเราตัดสินใจและเลือก การตื่นรู้บางสิ่งบางอย่างในจิตวิญญาณของคุณนะคะ ความรู้สึกความรักเป็นสีชมพูนะคะ แล้วคุณก็สามารถดึงดูดได้ Deep in your heart นะคะ you already know นะคะ the answer do what feel right นะคะ ลอง หัวใจจิตวิญญาณของคุณลึกๆอะค่ะ รู้ว่าคุณต้องการอะไร อย่างที่บอกไปว่าการนิยามความรักความสัมพันธ์รักแท้ได้แน่นอน ถ้าคุณรู้สึกว่าหลับตากับตัวเองลง แล้วคุณรู้สึกว่าคุณกำลังเจออยากเจอคนแบบไหนต้องการอะไรคำตอบทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ภายในจิตวิญญาณแล้วก็ความรู้สึกของคุณลึกๆที่คุณรู้สึกแล้วก็รับรู้ได้นั่นคือสัญชาตญาณอะไรที่ใช่หรืออะไรที่ไม่ใช่นะคะ คุณ ต้องแบบต้องยอมรับนะคะว่าอะไรที่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่นะคะ มันต้องใช่คือมันต้องปลอดโปร่งโปร่งใสและมีความสุข ถ้าอะไรที่ไม่ใช่มันจะรู้สึกว่ามีอะไรที่แบบเทาๆอยู่ แต่ถ้ามันใช่มันจะรู้สึกขาวสะอาดบริสุทธิ์ตรงไปตรงมามีความชัดเจนนะคะ แล้วก็ให้ระยะเวลาทุกสิ่งทุกอย่างออกมาออกมาเป็น timing นะคะ สัญชาตญาณความรู้สึกของผู้ชายกับผู้หญิงเหมือนกันนะคะ มันมันมีสัญชาตญาณบางสิ่งบางอย่างของผู้ชายของเขาเหมือนกัน แล้วก็ของเราเหมือนกัน แต่ความคิดอะแต่ความรู้สึกอะมันก็จะแบบ มีความที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันก็คือการเรียนรู้กันนั่นเองกับความรักความสัมพันธ์นะคะ บางอย่างที่ เกิดขึ้นระหว่างคนทั้งสองคน เพราะฉะนั้นปล่อยให้ความรู้สึกเป็นอิสระและเสรี แล้วคุณจะได้พบเจอกับเขาคนนั้นนะคะ การมีความรักที่เป็นความรักแบบ Infinity ความรักไม่มีเงื่อนไข เราต้องปล่อยความสัมพันธ์และความรู้สึกแบบ emotional freedom ไม่มีขีดจำกัดนะคะ แล้วก็ไฟล์ค้นหานะคะ คนนั้นที่อยู่บนโลกใบนี้ของคุณนะคะ เขาอยู่บนโลกใบนี้แหละ คุณอาจจะสวนเขาบางสิ่งบางอย่างก็ได้ แต่คุณยังไม่ได้รู้สึกว่า เอ้ย ใช่ อุ้ย เจอ หรือว่า อุ้ย รู้จักอะไรแบบนี้นะคะ ขออีกสักหนึ่งใบค่ะ ขอความรู้สึก จับกับภาพอีกสักหนึ่งใบสิ ใบนี้ละกันนะคะ นี่คือพลังงานของความรู้สึกหยินหยางนะคะ หยินหยางบางสิ่งบางอย่างกับจิตวิญญาณนะคะ ลึกๆของคุณที่คุณรับรู้ได้ คนคนนั้นเป็นคนที่อบอุ่นมาก จะเข้ามาโอบกอดคุณเวลาที่คุณเสียใจแล้วคุณเศร้า จะมาสร้างพลังงานภายในจิตใจของคุณนะคะ และเขา ถ้าคุณมีพลังงานจิตใจที่อ่อนไหวนะคะ เขาจะมาทำให้คุณมั่นคง และก็หนักแน่นเชื่อมั่น ถ้าเขามีอารมณ์อ่อนไหวคุณก็จะทำให้เขามั่นคง และก็หนักแน่นเชื่อมั่น นั่นคือหยินหยางความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างในตัวตนของกันและกันและจิตวิญญาณของกันและกันนะคะ Balance Life is not always about นะคะ จง balance ความรู้สึกของตัวเอง คุณจะได้พบเจอกับความรักที่ยอดเยี่ยมนะคะ ความสัมพันธ์แบบขึ้นเป็น step แบบ step แล้วก็เจอความรักความสัมพันธ์ที่เป็น a great relationship นะคะ และก็ support ซึ่งกันและกัน แล้วก็ challenge ซึ่งกันและกัน challenge ก็คือความท้าทายนะคะ ของความสัมพันธ์ที่ขึ้นอยู่กับ ความ balance ของคนทั้งสองคน เพราะฉะนั้นผู้ชายลักษณะของผู้ชายเขามีความนักล่า ผู้ชายมีความรู้สึกของความคิดที่เป็นนักล่า และชอบความท้าทายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นความรู้สึกของผู้หญิงนะคะของเราอะสะท้อนความรู้สึกมั่นคงทางอารมณ์ให้เขาได้เห็นนะคะ หรือบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่าไม่ยากเกินไปแล้วก็ไม่ง่ายเกินไปนะคะ จง balance ความรู้สึกของเรา เพราะว่าคุณจะพบเจอพลังงานหยินหยางที่มีความรู้สึกผูกพันแล้วก็รอคอยมากๆ เพราะฉะนั้นมันต้อง strong emotion นะคะ แล้วก็ เข้มแข็งในเรื่องของความรู้สึก เข้มแข็งในเรื่องของการกระทำ แล้วก็ระยะทางมากๆ คุณอาจจะได้พบเจอกับเขาคนนั้นทางไกลนะคะ คนทางไกล คนแดนไกล คนที่มีมีอายุที่แตกต่างกันนะคะ แล้วก็ศีลเสมอกันมากๆเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูไพ่ ทารอตค่ะว่า ขอทารอตสัก ออกมาแล้วนะคะ อย่างที่พูดไว้เห็นไหมคะ พลังงานหยินหยาง แล้วก็ทางไกลนะคะ ที่คุณจะได้พบเจอ ขออีกหนึ่งใบค่ะ คุณกำลังได้พบเจอกับความรักความสัมพันธ์กับใครคนหนึ่งค่ะ ที่เข้ามาเป็น หยินหยางกับคุณนะคะ หมายเลขสอง หมายเลขเก้า หมายเลขเจ็ด ที่มีความผูกพันและเชื่อมโยงกันนะคะ สิ่งต่างที่คุณรอคอย คุณกำลังที่จะค้นตามหา เขาจะมาตามหาคุณ คนคนนี้มาพร้อมกับความแตกต่าง ความรู้สึกเชื่อมโยงระหว่างกันและกันและความรู้สึกของเขา คุณอาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่คุณอธิษฐาน สิ่งที่คุณขอนะคะ ไว้ สิ่งที่คุณ กำลังดึงดูดเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตามนะคะ มันจะเป็นความรู้สึกของ หมายเลขสองคือความเชื่อมโยงของกันและกันนะคะ การ balance ของกันและกันขึ้นชัดเจนมากๆ เพราะฉะนั้นคุณกำลังดึงดูดความรักที่ดีเข้ามา เขาจะมาค้นหาคุณ คนคนนี้แตกต่างเรื่องของอายุค่ะ หรือว่าต่างชาติทางไกลนะคะ หรือว่าเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าโหมันเกินใฝ่ฝัน เกิน เกินที่จะจินตนาการภาพระหว่างคุณกับเขาในอนาคตมากๆ แต่ก็มันจะเป็นจริง แต่มันต้องใช้วันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์กันนะคะ นี่คือ Hermit ค่ะ เขากำลังค้นหาหัวใจคุณอยู่นะคะ เขากำลังตามหาตัวตนของคุณด้วยเช่นกันนะคะ จิตวิญญาณของเขาก็กำลังค้นหาความรักรักแท้เช่นกัน และตัวตนของคุณตอนนี้ก็กำลังรอคอยลึกๆนะคะกำลังรอคอยเขาเพื่อที่จะเข้ามาในความรักความสัมพันธ์เช่นกัน เขากำลังเดินทางมาหาคุณ เมื่อไหร่ที่คุณได้เจอเขาแล้วก็มันจะรู้สึกว่า spark ตกหลุมรักกันเป็นรักแรกพบอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ กับคนแดนไกลคนทางไกลคนต่างชาติคนนี้ เขามีความเท่ มีความเป็นสุภาพสตรีสุภาพบุรุษที่เท่มีเสน่ห์มีบุคลิกภาพดีตรงสเปคตรงใจคุณ ตรงความรู้สึกของคุณ ตรงจิตวิญญาณของคุณที่คุณและเขาจะจำกันได้ และก็สื่อถึงกันได้ พลังงานที่ มันเป็นเลเวลที่สูงขึ้นไปนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าพลังงานนี้มันเติมเต็มความอุดมสมบูรณ์ความสุขที่คุณขาดไปหรือว่า ขาดที่เหมือนกับว่าขาดที่เหมือนเหมือนรอคอยใครลึกๆนะคะ แต่เข้ามาเติมเต็มความรู้สึกความสุขคุณให้อิ่ม เอิม อิ่มเอบนะคะ อิ่มเอิมใจนะคะ อะไรบางอย่างนะคะ ถ้าพูดผิดต้องขออภัย ทำให้คุณมีความสุขฟู แล้วก็เป็น เป็น เป็นประกายนะคะ เป็นความรักที่มีสีสัน แล้วก็สีชมพูในชีวิตนะคะทำให้คุณและเขาต่างคนต่างมีพื้นที่กันและกัน แต่เข้าใจกันและกันนะคะ มีความซื่อสัตย์เคารพแล้วก็ให้เกียรติกัน แล้วก็เห็นคุณค่าความเป็นเวลาของตัวเอง เห็นคุณค่าเวลาของกันและกัน เห็นคุณค่าเรื่องส่วนตัวหรือว่าเวลาส่วนตัวของกันและกัน มีพื้นที่ของกันและกัน แล้วก็เคารพให้เกียรติกัน ไม่ล้ำเส้นอะไรที่มันมากเกินไป แต่ก็คือไม่ล้ำเส้นหมายถึงว่าให้เกียรตินะคะ ในสิ่งที่เขาแบบเออจะทำให้เกียรติบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ให้คำปรึกษาหารือกับคุณได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสอดคล้องกันหมด แล้วมันจะเป็น เป็นไปที่ทางเดียวกัน นั่นคือรักแท้ แต่บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะขัดแย้งกันบ้างนะคะ ขัดแย้งกันบ้าง พ่อแง่แม่งอน หรือว่าขัดใจกันบ้าง มีทะเลาะกันบ้าง มีอะไรกันบ้าง แต่มันก็จะลงตัวกันได้ ให้อภัยกันได้นะคะ จงสร้าง emotional freedom ของกันและกันนะคะ การเรียนรู้ของกันและกันแบบไม่มีที่สิ้นสุด แล้วก็จะเป็นรัก ที่เป็นรักแท้ของกันและกันตลอดไป ที่เป็นรักแท้ชั่วนิจนิรันดร์ของคุณและเขานั่นเองค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ รอคอยการก้าวข้ามผ่านความรักความอุดมสมบูรณ์ที่กำลังที่จะเข้ามาเดินบนเส้นทางชีวิตความรักของคุณแบบไม่คาดคิดคาดฝันเกิดขึ้น เพราะพลังงานของรักแท้ที่เป็น Soul Connection หรือ Twin Flame ที่คุณกำลังรอคอยนะคะ ต้องเป็นสัญญาณที่ดี อะไรที่ไม่ดี toxic เราตัดออกไป เราเจอคนใหม่ได้ เราเลือกเฟ้นคนใหม่ได้ แล้วเราก็สามารถที่จะมอง มองได้ออกได้ขาดด้วยนะคะ ว่าใช่หรือไม่ใช่ หรือว่ามันจะเป็นไปทิศทางไหน เพราะฉะนั้น Soul Connection จะเป็นกระจกสะท้อน ทำให้คุณได้เห็นความสัมพันธ์ที่มั่นคง ความสัมพันธ์ที่แตกต่าง แต่มันเข้ากันแล้วก็ลงตัวกันได้ แต่มันต้องใช้ระยะเวลาในการเรียนรู้กันและกันอย่างที่บอกนะคะ และอดีตที่ผ่านมามันทำให้คุณได้เรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างกับคนนี้ที่คุณกำลังที่จะได้พบเจอ เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาตอนนี้กำลังรอคอยคุณอยู่ และกำลังที่จะวิ่งเข้ามาหาคุณนั้น เป็นคนที่แตกต่างจากคุณที่เคยจากคุณที่เคยพบเจอมาอย่างแน่นอนนะคะ และเขาเป็นคนที่มีพลังงานที่ดีสุดๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าฟูฟ่อง แล้วก็เติมเต็มชีวิตของคุณแบบทั้งภายในจิตวิญญาณของคุณเลยทีเดียวนะคะ จงถามจิตวิญญาณถามความรู้สึกของตัวเอง นิยามความรักความสัมพันธ์ที่คุณกำลังที่รอคอยนะคะ ว่าคุณจะ ต้องการแบบไหน แล้วก็ balance บางสิ่งบางอย่างกับตัวเรา เพราะว่าคุณกำลังเจอความรักที่มีคุณค่าและคุ้มค่ากับการรอคอย แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมในทุกๆด้านนะคะ ระหว่างกันและกัน เติมเต็มกันและกัน สร้างเนื้อสร้างตัวเป็นคู่ชีวิต soulmate ด้วยกันนั่นเองค่ะ เป็นอะไรที่ไม่มีขีดจำกัดระหว่างคนทั้งสองคนนะคะ นี่คือพลังงาน ใครที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ทุกอย่างมี timing ทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนมันเกิดขึ้นมีเหตุและผลให้เราได้เรียนรู้ ให้เราได้กำลังค้นหาพบเจอเฟ้นหาอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเรา ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมขอให้ทุกคนเจอรักแท้นะคะของกันและกันแบบนี้แล้วก็เป็นรักที่ชั่วนิจนิรันดร์ตลอดไป ขอให้ทุกคนมีสุขภาพจิตสุขภาพใจสุขภาพกายที่แข็งแรงเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ